มุ่งมั่น
ตั้งใจ
เป็นไปได้
<laughs> อะไรวะ พูดไปเรื่อยแล้วนะลูก ไปนะ
ไปครับ
พี่พี ล่าสุดที่ไปโชว์
ครับ
อุ้ยกำลังใจเยอะมาก
กำลังใจเยอะเหมือนเดิมเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับ
อืม
ไปอีกรอบนะครับแล้วก็จริงๆพี่ว่า คือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกถึงแบบ ยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกถึงกำลังใจที่เขาส่งให้มาแล้วก็แรง support ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคนอีกครั้ง
แล้วเขาตะโกนเรียกชื่อเราว่า
อืมบางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนพอพอสิ่งที่เขารอเรามาสามปีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เราไม่ได้ไปทำ mission ตรงนี้ให้เขาให้ให้กับเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเราตัวเราเองอ่ะเราก็รอมาสามปีเหมือนกันนะที่จะได้มาเจอพวกเขาด้วยครับผม
อันนี้คือความประทับใจใช่ไหมครับสำหรับความคิดถึงที่ได้พบปะแฟนๆที่นั่น
ใช่ครับจริงๆเป็นเป็นความประทับใจจริงๆไม่ใช่แค่ festival ที่นี่นะครับผมหมายถึงทุกที่เลยที่เรามีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมต่างชาติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆที่เราจะได้ไปเจอเขาทุกๆครั้งที่เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจใน
อย่างครั้งที่สองไปครั้งอย่างครั้งที่สองไปครั้งนี้เป็นไงบ้างครับแม่จีนจัดหนักกว่าเดิมไหมคะ
ในตัวเขาตลอดเลยครับผม ก็ก็ก็คล้ายๆเดิมนะครับผมก็จริงๆพี่ว่าเออเขาก็ยังให้ให้แรง support ที่ดีเสมออะไรอย่างเงี้ยยังมีโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบพยายามทำให้เราทุกครั้งที่เราไปด้วย
ได้เห็นอะไรบ้างโปรเจกต์ที่เขาทำให้
ก็จะมีธงบ้างมีแบบ standee บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกครั้งที่ไปก็จะมีอะไรแบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาแบบทำให้ก็น่ารักครับ
feedback ดีขนาดนี้อันต่อไปมีมาหรือยังครับติดต่อมาหรือยัง
ก็จริงๆมีมี plan ๆว่าจะที่คุยไว้อยู่ด้วยครับผมยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับภายในปีนี้แหละครับ
แต่คราวที่แล้วที่ได้ไปขึ้นอย่างเงี้ยได้มีการแบบว่าได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวหรือได้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมีเวลาไหมครับ
ไม่ได้ไม่เห็นได้ไปเลยอ่ะไม่เห็นได้เคยไปเลยก็
หรอ
ก็คือไปทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวเลย
ไปทำงานปกติก็ส่วนใหญ่ถ้าไปก็ไปทำงานตลอดอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ยุ่งๆด้วยก็ยังไม่มีเวลาแบบไปถึงแบบไปพักอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ก็ตารางเราแน่นไงลูก
มันโทษผู้จัดการ
เอา เอาอีกแล้ว เออแต่เราต้องหาเงินช้อปปิ้งไงลูก
ใช่เราช้อปปิ้งเยอะไง
เออ
แล้วยังมีเดินสายไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศไหนอีกไหมครับ
เออ
เดี๋ยวจะมี plan ตามออกมาเรื่อยๆครับผมประมาณช่วงช่วงปลายปีนี่แหละครับช่วงช่วงใกล้ใกล้ๆปลายปีนี้ใกล้ๆนี้แล้วด้วยจริงๆ
จะบินบินบ่อยมาก
ใช่ช่วงนี้ก็จะบินบ่อยมากขึ้นครับผมช่วงนี้ก็จะจะเป็นงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับ
แล้วนะตอนนี้คิวสรวนไหมครับ
ต้องดู จะรวนไหม
เพราะว่าหลังล่าสุด
ล่าสุด
ที่โดนยกเลิกกระทัน
เอ็ม ยู แม็กกำยกเลิกกัน
อ๋อ
หัน
เอฟยู
ก็สสรวนไหมพี่ว่าพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมจริงๆแบบเขาก็พวกเราทุกคนก็พยายามทำงาน work กันตรงนี้กันหนักมากครับผมก็สรวนไหมอาจจะสรวนที่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะวุ่นๆนิดนึงเบอร์เบอร์หน่อย
อ่ะฝั่ง
เราตกใจไหมทีแรกพอเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันก็ใกล้จะถึงงานคอนอยู่แล้วอะไร
แต่อยู่ๆก็กลายเป็นแบบเออ
เดือน
ๆพี่ว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยก็ตามตามที่ทางทางบริษัท เอ่อสองสี่เจ็ดใช่ไหมครับผมประกาศเลยครับผมเรื่อง detail อะไรต่างๆ คือทางทางตัวเพลงแล้วก็ทางบริษัท พี พี กฤษฏ์ Entertainment เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำตามข้อสัญญาข้อตกลงทุกๆอย่างมาตลอดครับ
มันมีสัญญาณอะไรบอกก่อนไหมครับพี่ว่ามันก่อนที่จะยกเลิก
เราก็
จริงๆพี่พี่ก็รู้ไม่ไม่ไม่นานไม่ต่างจากที่ทุกคนรู้นะครับพี่ก็รู้ก่อนจริงๆประมาณแบบโอ้สองวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับผมว่าจะมีการยกเลิกเอ่อ
อืม อืม
MUT Max เกิดขึ้นครับ
อย่างดราม่า
เสียดายโชว์ไหม
ก็เสียดายนะก็เตรียมเตรียมโชว์ไว้แล้วด้วยจริงๆเราก็ซ้อมไปแล้วสักแบบประมาณแบบส่วนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
อย่างดราม่าที่มันออกมาว่าเออไม่มีรูปเราบนบัตรแข่งแล้วแฟนๆไม่พอตรงนี้เขาบอกเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ต้องยกเลิก
ไม่มีรูป
เออจริงๆพี่พี่ไม่รู้นะคะว่ามันเกี่ยวไหมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆตามที่เราตกลงกันไว้หรือตามที่เราคุยไว้คือจริงๆพี่รับงานนี้ไปในฐานะ guest
อ่า
คนหนึ่งที่ไปขึ้นโชว์โชว์นี้แล้วก็ต้องทำโชว์โชว์นี้ด้วยครับผมเราก็เราไม่ได้รู้มาก่อนว่าจริงๆมันจะมีในเรื่องของบัตรแข็งมันจะมีเรื่องของ benefit หรือว่าเป็นเรื่องของแบบการทำที่เป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยเราไม่ได้รับรู้มาตั้งแต่แรกครับผมเราก็ทำโชว์แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในในส่วนที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
อย่างทางค่าย
เรียกว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงตอนที่เราได้มีการนัดพูดคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแน่นอนครับอืม
อืม อืมก็ชัดเจนตามที่เขาออกมาชี้แจงใช่ไหมครับพี่คะ
กระทบผลกระ
ใช่ครับก็ก็ตามที่ตามที่เขาออกมาชี้แจงเลยครับผมก็
อืม
มีมี
ชัดเจนตามนั้นเลย
มีอะไรที่ผลส่งผลกระทบกับทางทีมงานพวกเราไหม
ก็จริงๆว่าพี่ว่าไม่มีไม่มีผลกระทบหรอกครับผมจริงๆพี่ว่าทุกๆคนก็ก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นหรอกครับแต่ทางบริษัทสองสี่เจ็ดด้วยพี่ว่าพี่ก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยครับ
อืม อืม อืม
แล้วความรู้สึก
มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆไหมคะอย่างที่บางคนที่เขาไม่พอใจมาปกป้องแทนเราว่าไม่มีรูปเราตรงนี้นะ
จริงๆจริงๆพี่ว่าพี่พี่สงสารแฟนๆที่เขามาจากต่างประเทศมากกว่าครับผมที่เขาจองตั๋วจองบัตรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือไม่ได้มาแค่แบบในประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางคนต้องบินมาบางคนมาจากแบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่สงสารเอ่อแฟนๆมากกว่าที่แบบเหมือนเขาแบบเออเขาตั้งใจมาดูเราแล้วก็สุดท้ายงานงานนี้ได้ถูกการยกเลิกเกิดขึ้นครับ
อ่า แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างเพราะเราเตรียมโชว์ไว้แล้วแล้วก็แฟนๆเรียกร้องมาตั้งแต่สองสามปีแล้วที่อยากจะให้เราไปร่วมงานกับทาง MUT ด้วยแล้วถึงอันนี้กับรอบพิเศษ
เอ็มยูทีใช่ไหมครับก็เสียดายครับเสียดายเสียดายที่ที่เออเราเราก็พยายามคิดโชว์มาแล้วแล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วยที่เรายังไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยอะไรเงี้ยเป็นเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เสียดายนิดหน่อยแต่ว่าโอเคไม่ไม่เป็นไรอุบัติเหตุว่ามันมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวเอาโชว์นี้ไว้ในแบบเอาไว้ใช้แบบโชว์อื่น
เออ มันก็แอบมีดราม่าที่แบบว่าแฟนคลับเรากับแฟนนางงามนี่แอบหยุ
เออ
ตีกันอ่า
มกันนิดนึง
รอมีมีมีตีกันด้วยเหรอครับ
เออ
มีหยุ่มมีหยิกกันอยู่
อืม มีหยุ่มกันอยู่
ก็ อย่าตีกันเลย
เออ
รักกันไว้ดีกว่า
เออ
อยาก
พี่รักทุกคน
อยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามกับแฟนคลับเราบ้างคะ
ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณที่ที่ตั้งใจมาดูโชว์
อืม
MUT Max นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่แบบให้ให้ให้การ support ตัวพีด้วยแล้วก็ทาง MUT ด้วยนะครับ จริงๆ พี่ๆแบบทางทีม MUT เนี่ยน่ารักทุกๆคนเลย แม่ปุ้ย พี่แอน หรือว่าแบบพี่ๆนางงามทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อพี่พี่ว่าเขาน่ารักมากๆแล้วเป็นคนที่มีความสามารถนะครับผม
ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังครับน้อง
ได้ที่จริงได้แม่ปุ้ยได้ติดต่อมาแล้วนะครับได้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 โทรมาแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมามาถามไถ่ก็น่ารักมากๆครับผมก็
อะไรนะ อ๋อ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็โอเคครับพี่ว่าจริงๆไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกจริงๆนะครับก็ย้ำอีกรอบแล้วกันอืม
ครับเห็นแม่ปุ้ยบอกว่าอยากจะร่วมงานกับน้องพีพีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะร่วมงานในส่วนไหน
โอกาสจะมีไหมน่ะ
ในฐานะผู้ผู้เข้าประกวดเหรอ
อะไรไงจะมีโอกาสไหม
เออจะจะลงเลยเหรอลูก
ครับ ก็ก็ที่จริงพี่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอยู่แล้วครับผม
เออ
เวที เอ็ม ยู ที อะไรเงี้ยพี่ก็เห็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วอยากก็พี่เชื่อว่าแบบอืมถ้าครั้งหนึ่งแบบได้ได้ไปร่วมงานด้วยกันก็จะเป็นโอกาสที่ดี
เออ
ปีนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นไหมครับเพราะยังเหลืออีกสองสามรอบอะไรอย่างเงี้ย
มากๆครับ ลุ้นมงสามเหรอ
รุ่นเราจะได้ร่วมแจมบนเวทีมันจะมีอีกไหมคะ
อ๋อ
เออ
โอกาส
อ่า
เออ
ก็ฝากไว้ละกันครับก็ฝากให้ฝากฝากทางผู้ใหญ่ละกัน
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคพี่
ประมาณ
ขอบคุณครับ
ประมาณนี้
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก